คุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าพูดถึงท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับปฏิเสธไม่ได้ครับว่าท่านมีอำนาจแต่ว่าการใช้อำนาจของท่านเนี่ยอยู่บนพื้นฐานของการบริหารจัดการด้วยเหตุและผลจึงทำให้เราได้เห็นครับว่ามีเรื่องราวดีๆอย่างมากมายเนี่ยเกิดขึ้นกับประเทศไทยในช่วงภาวะ8ปีที่ผ่านมาครับแต่มันมีอยู่เรื่องนึงครับ
คือ
ที่เขาบอกว่าแก้ไม่เห็นได้สักทีนึงประชาชนเนี่ยโอ้โห อดอยากยากจนยังไงครับ
อาร์ตเวลาเรามองอะไรเนี่ยมันมีคำสองคำนะ
ครับ คือ
มหภาคกับจุลภาค ถ้าอาร์ตมองเป็นจุดๆมองเป็นคนๆเนี่ยเขาเรียกว่าจุลภาคก็คือว่ามองมุมเล็กๆแต่ถ้าเกิดอาร์ตมองแบบมหภาคแปลว่ามองมุมกว้าง
ครับ จุลภาค ครับ
ถ้าอาร์ตมองมุมเล็กนะจิ้มไปตรงนี้ก็เจอคนตกงาน จิ้มไปตรงนี้ก็เจอคนที่ขายของลดลง
ครับ
จิ้มไปตรงนี้ก็คือคนที่ถูกลดเงินเดือนอันนี้คือเป็นจุลภาค
ครับ
แต่ถ้ามองภาพรวมของประเทศ
ภาพรวมนะภาพใหญ่
เศรษฐกิจเราฟื้น
ครับ
ท่องเที่ยวเราดี ส่งออกเราเพิ่มขึ้น
ครับ
ส่วนคนที่ลำบากยากเข็ญ รัฐบาลไม่ได้ละเลย
ครับ
อาร์ตได้ยินไหม ว่าคนชราได้เพิ่มเบี้ย
ได้เพิ่ม
อาร์ตได้ยินไหมว่าเรานั้นส่งเงินประกันสังคมลดลง
ลดลงใช่ก็ช่วยไง
อาร์ตได้ยินไหม
ครับ
ว่ามีการเยียวยาให้กับมาตรา 33 39 และ 40 อาร์ตได้ยินไหม
ใช่ครับ
ว่าธุรกิจ SME ที่มีคนไม่เกิน200 คนได้เงินช่วยเหลือ อาร์ตได้ยินไหมว่ามีเรื่องของการให้ธุรกิจนั้นกู้เงินแบบซอฟท์โลนเพื่อให้เขารักษาตำแหน่งงาน
ครับ
ไม่เลิกจ้าง
ใช่ฮะ
ทั้งหมดเหล่านี้คือการตัดสินใจของลุงตู่ในการจะดูแลผู้คนแต่ถ้าคุณไปจิ้มในลักษณะจุลภาค สภาวะอย่างนี้ มันไม่มีทางหรอกที่อาจจะไม่เจอคนตกงาน
คือเราไม่ได้เขาเรียกว่าเราไม่ได้ตอกย้ำเราไม่ได้ซ้ำเติมนะแต่บางครั้งบางทีเนี่ยไอ้เรื่องของความยากลำบากความยากจนเนี่ยมันก็เกิดขึ้นกับพฤติกรรมของตัวบุคคลยกตัวอย่างเลยเอาเรื่องบิตคอยน์เรื่องของเงินดิจิตอลเรื่องของเงินอะไรเนี่ยท่านนายกก็ออกมาเตือนนะตอนแรกอะ
เขาเตือนแล้วแต่ก็มีคนถามว่านายกไม่ทันสมัย <laughs> อะไรอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
แต่จริงๆแล้วนะอาร์ตมันก็เป็นเรื่องชะตากรรมอย่างหนึ่งนะ สมมติว่าอาร์ตเป็นคนขายของออนไลน์
ครับ
ภาวะอย่างเงี้ยอาร์ตดีขึ้น
ใช่
ถ้าอาร์ตเป็นไรเดอร์ส่งของภาวะอย่างเงี้ยอาร์ตดีขึ้น
ดีขึ้นครับ
แต่ถ้าเกิดอาร์ตเป็นนักดนตรีเป็นนักร้องซึ่งทำงานอยู่ในผับบาร์อันนี้อาร์ตจะแย่ลง
ก็ต้องยอมรับนะ
มันก็คือชะตานะ
คือมันเป็นชะตาจริงๆครับ
หรือถ้าเกิดว่าอาร์ตทำงานอยู่ใน fitness center ซึ่งเหงื่อมันออกเวลาคนเนี่ยไปออกเขาก็จำเป็นต้องปิด
ครับ
fitness center อาร์ตอยู่ค่ายมวยและค่ายมวยเวลาต่อยกันเนี่ยสัมผัสไหม
สัมผัสกัน
เขาก็ต้องให้หยุดใช่ไหมหรือว่าอาร์ตทำงานร้านนวดนวดเนี่ยสัมผัสไหม
ครับ สัมผัสครับ
เขาก็ต้องปิดเพราะถ้าเกิดอาร์ตไปแตะเหล่านี้ยังไงอาร์ตก็ต้องเห็นคนที่แย่ลง
ก็ต้องเข้าใจกันหน่อยนะครับ
ถูกไหม แต่ในขณะเดียวกันถ้าอาร์ตไปเจอคนขายของออนไลน์
ครับ
เขาดีขึ้น
เขาดีขึ้น
อาร์ตไปคุยกับคนที่เป็นไรเดอร์
เขาดีขึ้นใช่มันเป็นโอกาส
เขาก็ดีขึ้น แต่โดยรวมแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
ผลไม้เราส่งออกดีไหม
อา
อาหารแปรรูปเราส่งออกดีไหม
ก็ส่งออกดี
นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเป็นภาพรวมของประเทศ
อืม ครับ
ถ้าเราไม่ได้อยู่ในธุรกิจท่องเที่ยว
อืม
เราก็จะไม่เห็นมันดีขึ้น
ใช่ครับ
อาร์ตพี่เนี่ยนะ อยู่ในวงการของโรงแรม
ครับ
พี่เป็นกรรมการของโรงแรม ตอนนี้มันดีขึ้นจนกระทั่งอะไรรู้ไหม เราหาคนงานกลับมาไม่ได้พี่จะเล่าให้อาร์ตฟัง
ไปไหนกันหมด <chuckles>
เราปลดคนงานไป 50% เมื่อตอนที่แย่
ครับ อืม
ตอนนี้ดีขึ้น เราโทรไปเรียกเขากลับมา
เขาทำอะไรกันอยู่ครับ
10 คนกลับมา3 คน
อืม
อีก7 คนไปทำธุรกิจอื่นแล้ว
เออมีโอกาสแล้วไงไปเจอโอกาสแล้ว
ไม่กลับมา เพราะฉะนั้นเราต้องทำอะไรรู้ไหมเวลามีงานพวกแบงเควตต่างๆมีงานเลี้ยงต่างๆเราต้องจ้างฟรีแลนซ์
ครับ อืมเป็น Freelance แล้ว
เราจ้างวันละ 600คู่แข่งจ้างวันละ800 แข่งกันขนาดนี้ค่ะ
<laughs> ดึง ดึง ดึงคนกัน
เพราะฉะนั้นก็แปลว่าตอนนี้ ท่องเที่ยวมันดีขึ้นจนกระทั่ง ดึงพนักงานโรงแรมกลับมาทำงานได้ไม่ครบ
อืม ครับ
แล้วถ้าจะจ้างฟรีแลนซ์ปรากฏว่าเกี่ยงราคากัน
อืม
เจ้าไหนให้600อีกเจ้าให้800คอยดูนะ
อา
พอให้800กันเดี๋ยวจะมีคนให้1,000 อ้าวจริงๆเพราะตอนนี้มันดีขึ้นมากๆเลยค่ะ
<chuckles> เออนี่แหละครับคุณผู้ชมครับเขาเรียกว่าวิกฤตเป็นโอกาสนะครับแต่ว่าความสำคัญยิ่งครับเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาความยากจนเนี่ยต้องมองดูนะครับว่าเหตุและผลนั้นเป็นอย่างไรและสิ่งสำคัญที่สุดครับผมเชื่อนะครับว่ารัฐบาลนั้นมีการส่งเสริมสนับสนุนแล้วก็คอยอุดช่องว่างช่องโหว่เนี่ยนะครับให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีโอกาสในการทำมาหากินเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาฝีมือแรงงานเองเนี่ยทางกระทรวงแรงงานเขาก็มีเรื่องนี้กันด้วยนะครับลองศึกษาดูครับแล้วท่านเนี่ยจะเจอทางออกอย่างแน่นอนครับ